สวัสดีครับโชคนำชัยอะไหล่ยนต์พุทธมณฑลสาย 4 ครับ วันนี้มาให้ดูกันสะบัดติดรถของแท้ YSS ประเทศไทยนะครับ ตัวนี้มีรับประกัน 1 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตร แล้วแต่ว่าอันไหนจะถึงก่อนนะครับ มาเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ กันสะบัดของ YS มีหลายสีนะครับ แดง สีไทเท สีทอง สีอะไรเยอะแยะไปหมดครับ ลองดูในหน้าเพจ ร้านได้นะครับ อันนี้จะเป็นสีทองนะครับ เดี๋ยวผมแกะมาให้ดู ครับ อันนี้นะครับ กันสะบัด ติดแล้วมันดียังไงนะครับกันสะบัดเนี่ย ของ YS เนี่ยทำสินค้ามาได้มาตรฐานมีน้ำหนักเบามากเนี่ยผม อันนี้ก็ยกได้แค่นี้มันเบามาก แต่ว่ามันปรับได้30ระดับ วิธีปรับ ก็คือปรับตรงนี้นะครับ30ระดับ นะครับจะได้ยินสังเกตจะได้ยินเสียง30ระดับคืออะไร30ระดับก็คือความหนืดของกันสะบัดนะครับ มันทำให้หน้ารถเนี่ยมีความไวน้อยลงช่วยเสริมความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ เนี่ยนะครับ เราก็ติด บริเวณนี้นะฮะ ตามชื่อเลยครับมันสามารถกันสะบัดได้เพิ่มความปลอดภัยได้จริงนะครับ วิธีปรับก็คือปรับตรงนี้นะครับ วิธีตั้งก็หมุนไปให้สุดก่อนนะครับ30ก็คือเหนือที่สุดนับไป30แคกหรือจนกว่ามันจะหมุนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้ครับสุดแล้วอันนี้คือ30คลิกแล้วก็คือปรับ30ระดับเราไม่ควรปรับสุดนะครับเพราะว่ามันจะหนืดจนเกินไปนะครับ จากปลอดภัยมันจะกลายเป็นไม่ปลอดภัยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยควรปรับกลับมาสัก3ระดับก็คืออันนี้30แล้วนะตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนเมื่อกี้ผมหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วหมุนย้อนมาก็คือทวนเข็มนาฬิกา กลับมาที่3นะครับแป๊บนึงนะครับ จับไม่ถนัด1 2 3อันนี้นะครับอันนี้ก็คือ หนืดแล้วแหละหนืดมากแล้วแหละอันนี้คือหนืดสุดแล้ว27นี่คืออยู่ที่27นะครับ แต่วิธีปรับที่ถูกต้องนะครับคือปรับไปที่30ก่อนนะครับ แล้วย้อนกลับมา15ระดับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อันนี้ก็คือกึ่งกลางนะครับวิธีการปรับตั้งให้ปรับไปที่30ก่อนและปรับมาที่กึ่งกลางนะครับแล้วลองไปใช้ดูก่อนว่าเรา ชอบความหนืดแบบไหนนะครับถ้าต้องการหนืดมากขึ้นจากกึ่งกลางก็เราก็ปรับไปตามเข็มนาฬิกา ตามความรู้สึกที่ต้องการนะครับถ้าคิดว่ามันหนืดไป จาก15เราก็ปรับลงมา อาจจะ4ระดับ2 3 4อันนี้ความหนืดก็จะน้อยลงจากตรงกลางนะครับโอเคนะครับและในกล่องก็จะมี ถ้าฟังผมพูดไม่รู้เรื่องนะครับผมอาจจะพูดเร็วไปสักนิดนึงก็ดูในใบนี้ได้นะครับ ในใบของ YS เนี่ยครับก็จะมีสอนวิธีการติดตั้งอยู่ ลองอ่านดูได้นะครับเพื่อความ ปลอดภัย ในการใช้งาน นะครับก็จะมีสอนวิธีการติดตั้งและการปรับค่าความหนืดของกันสะบัดนะครับ ส่วนนี้จะเป็นอุปกรณ์และใบรับประกันก็คือ warranty card นะครับ ก็รบกวนกรอก ด้านหลัง และส่ง ด้วยนะครับ ก็จะได้การรับประกันจาก YSS เต็มระบบนะครับ นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ YSS และ O-ring ต่างๆที่ใช้ในการติดตั้ง โอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูกันสะบัดรอบๆอีกรอบ นะครับ อย่าลืมนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาคือปรับหนืดปรับให้หนืดขึ้น หมุนทวนเข็มคือปรับให้หนืดน้อยลงง่ายๆแค่นี้เองแล้วเราก็ใช้งานได้เลยให้ดูรอบๆนะครับอันนี้เป็นสีทองนะครับ ราคาตามที่ลงไว้เลยนะครับ